ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เนี่ย ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 20 ไลค์เลยนะครับ มันง่ายกว่าการที่รอเขาตอบแชทอีกนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นกดไลค์และ sub แนวกูด้วย ขอร้อง ไปดูคลิปกันเลย อันยองครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างเรียนเหนื่อยไหมก็ผมก็เรียนค่อนข้างที่จะหนักอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง นายนิวนะครับทุกคน โอเค วันนี้นะครับผมก็จะมาล่าค่าหัวเหมือนเดิมนะครับผลที่ผมจะใช้คือผลลูกหลังของผมนะก็คือผลน้ำแข็งแล้วก็ดาบเซเบอร์แล้วก็ กีตาร์บุ๊กนะครับเพิ่มเข้ามานิดหน่อยแล้วก็ผมเปลี่ยนในส่วนของหมัดเป็นหมัดมังกร V2 นะครับเพื่อที่จะ combo one shot นั่นเองนะครับ ก็ผมก็ได้ทำการอัพ อาคีสังเกต V2 ไปที่เรียบโอ้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะทำไมนายใช้ของแบบนี้เราเพื่อน โอเค number one เลย หมัดของนายนี่ช่าง เท่ซะเหลือเกิน โอเคก็เราจะมาล่าค่าหัวครับ ตอนนี้ผมก็มีหางดุกดิกดุกดิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมอัพถึงแค่ขั้นที่5นะครับ ยังไม่ถึง tier 10เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเอา ผลอะไรนะ เราจะเอาเผ่าตื่นนะครับ V4 นะครับ ไปลองล่าค่าหัวดูนะครับ ว่ามันจะโกงแบบไอ้นี่แค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มล่าค่าหัวกันเลยครับ
ร้าน Plxsma Shop มีบริการขายไอดีไก่ต่างเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาท และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สำหรับใครที่สนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะครับ
ผมเจอเหยื่อแล้วครับ เว้ย ชิบหายแล้ว กดสิป้าบ เรียบร้อย โดนกูหนึ่งครับ เฮ้ย ผมปิงครับทุกคน โห เขาเล่น เผ่า V4 เอ้ย ไม่ใช่เผ่า V4 เผ่าเงือกนะฮะ เขารู้ทันเหรอทุกคน โอ้ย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 เดี๋ยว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  ตอนนี้เริ่มจะนัวกันแล้วนะ เริ่มจะนัวกันแล้ว ผมขอเอาไอ้นี่ก่อนเลยได้ปะ อุ้ย เฉียแล้ว นายใช้คอมโบผิดนะเพื่อน ผมบอกไว้ก่อนว่า นายใช้คอมโบผิด ต้องตายแล้วต้องตายแล้วจังหวะนี้ยังไงยังไง ยังไม่ตายนะครับแต่ผมขออนุญาตแปลงร่างเลยละกัน ก็มาดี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 โอเคผมฆ่าได้หนึ่งนะครับ ผลพระผลพระเรียบร้อยผลพระอ้าว โอ้โห มีแต่คนเลเวลน้อย เปิดเผาทีนี่มีร้องอ่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม แน่จริงก็ลงมา เฮ้ยชิบหาย <laughs> damage เป็นศูนย์ครับผมบอกก่อน damage เป็นศูนย์นะครับ damage เป็นศูนย์ตีผมเท่าไหร่ก็ตีไม่เข้านะผมบอกไว้ก่อน โคตรโกงอ่ะแล้วตีติด slow ด้วยนะครับนี่ เอาตื่นโคตรเท่อะ เอาหนีไปไหนล่ะพี่ ผมไม่มี skill ตามนะทุกคน ไม่เป็นไรผมมาเอาคนนี้ก็ได้ คนนี้ก็ได้เหมือนกัน เรียบร้อยครับเราได้ค่าหัวมาแล้วนะครับ 8,500 ครับโคตรโกงผมบอกเลยเผ่ามนุษย์เงือก V4 นี่เป็นอะไรที่โกงมากๆนะครับ ผมว่าเผ่ามนุษย์โกงแล้วนะอันนี้โกงกว่าอีกนะทุกคน เรียบร้อยครับเขาโดนครับ นี่โดนไปเฮ้ย ตีติด slow ครับตีติด slow แล้วยังไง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 เขาตายนะฮะ12,000เลยเหรอ ผมฆ่าใครไปเนี่ยผมฆ่า 3.8 นะครับ 12,000เนี่ย เอาว่ะ ตึงเอายังไงยังไง ยังไงสวย2/3คนนี้นะฮะ สวยมากครับคือแบบโอ้โหโคตรโกงเลยครับ โอเคเขามาจริงนะ อุ้ยเขารู้ว่าผมจะบนน้ำแข็งนะทุกคนเขาฉี่ผมไม่โดนนะ ผมบิ๊กมัมค่อนข้างที่จะ skill แรงนะครับผมอาจจะตายได้ แบบนี้นะฮะ เฮ้ยว่าแต่ใครมาไม่มีใช่ไหม มีก่อนนะฮะ อุ้ยจะตายครับโคตรแรงโคตรบิ๊กมัมเลยเนี่ย แรงจัด โอเคผมจับเขาโดนแล้ว อุ้ยเขาเกือบตายว่ะทุกคนผมแปลงร่างเลยละกัน แกไม่รู้สินะว่าแกกำลังสู้กับเผ่า VC อยู่นะ เขาอาจจะชนะผมก็ได้นะใครจะรู้ เขาหนีผมอย่างเดียวเลยทุกคน เฮ้ยเขาหนีผมอย่างเดียวเลยอะทำไม หนีกูทำไมเพื่อน ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก เฮ้ยเขาหนีผมว่าทุกคนอะไรวะ เอาสิเอาสิ เอาสิ damage เป็นศูนย์นะ ก็แย่แล้ว damage เป็นศูนย์ก็เหี้ยแล้ว damage เป็นศูนย์ก็เหี้ยแล้วครับเอ้ยมีผลประตูมาเสือก มีผลประตูมายุ่งนะฮะกูตาย ผมต้องจับให้ได้สักคนหนึ่ง โอ้เขาโดนแล้ว วิกูทำ combo อะไรกูวะเนี่ย ทำ combo ยี่อะไรกูวะเนี่ย ผมจะ combo ผิดนะทุกคนรีบจัดอะ แล้วกูก็ตายอีกแล้วครับโอ้ข้าวหัวกูตกเลย อ้าวเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วยังไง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  เอ้ยเขาหนีผมเขาหนีผม เขาหนีผมเขาหนีผมมาอยู่ในนี้ทำไม เอ้ยมึงจะหนีกูไปไหนเพื่อนมานี่ก่อน ไปไหน มานี่ เอาโพมันหนีไปได้นะทุกคน อาจจะใช้ combo ผิดพลาดนิดนึง combo ผิดพลาด ผิดพลาดอะไรนี่กูไปกด shift ทำไม มาดิกูเปิดเผาแล้วก็มาดิ เรียบร้อยโดนไป10,000นะครับเจ็บ ไม่เจ็บอะตายเลย มา สู้ต่อผมมีไฟแล้วผมมีไฟผมมีไฟ ผมมีไฟ ผมมีไฟ โอ้ยเคลียร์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  โอ้ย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  บอกเลยก็น่าเกลียดอะไรเหี้ยแม่งเพิ่มโล่อะก็น่าเกลียดเลยอะ นอกจากจะซ้ำให้ตายนะ นอกจากจะซ้ำให้ตายเท่านั้นนะถึงจะตายได้ โห damage ปืนโคตรแรงอะทุกคนเฮ้ยผมฆ่าได้หนึ่งเลยอะ ดีใจจังเลยผมฆ่าเขาได้นะฆ่าใครไม่รู้อะตอนเนี้ย แล้ว damage หมัดโคตรแรงอะโอ้ย damage เป็นศูนย์โอ้ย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  โอ้ยมึงตีกูไม่เข้าหรอกเพื่อนกูบอกเลย damage ปืนก็แรงนะบวกหมดเลย ต้องหนีอย่างเดียวอะกูบอกเลย ก็คือแช่โดนก็คือจบเลยอะ แต่แช่ไม่โดนนะผมเล่นไม่ค่อยจะโหดแล้วเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ เขารู้วิธีการรับมือเนี่ยคืออย่าเข้าใกล้อะ มันแรงมาก ดูดิตีไม่เข้าเลย <laughs> กูสงสารเลย โอ้ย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 จะหมดแล้วจะหมดแล้วโอเคหมดเรียบร้อย โอ้ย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  อ้า โอเคนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับใครที่อยากลองไปทำเผ่า V4 เผ่ามนุษย์เงือก V4 นะครับก็ลองไปทำดูได้นะครับหรือใครที่อยากให้ผมช่วยทำนะครับก็ ทัก Discord ผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ชื่อ Discord ผมไว้ใต้ล่าง stream แล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับใครที่ แบบว่ามี combo ดีๆหรืออยากจะแนะนำผมเรื่อง การ PVP ก็สามารถคอมเมนต์มา ได้เลยนะครับผมอ่านดูคอมเมนต์แน่นอนครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับเจ้าฉลามช่วย <laughs> เจ้าฉลามตัวน้อย คนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าผมจุ๊บมือ